การคัดเลือกนักเรียนเพื่อรับรางวัลพระราชทาน นักเรียนรับรางวัลพระราชทานมีทั่วทั้ง 77 จังหวัดนะครับ โดยเฉพาะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรปกครองท้องถิ่นกับองค์การบริหารส่วนจังหวัด อบต. เทศบาลเนี่ยครับ ก็จะคัดเลือกนักเรียนทุกปีนะครับ นี่เป็นการประชุมกันเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย เวลา 9 นาฬิกา นายวิสุทธิ์ ธรรมเพชร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง ท่านร่วมเป็นเกียรติและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนในการประเมินนักเรียนพระราชทาน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา 2564 ระดับจังหวัดพัทลุงนี่ครับ ถึงทางโรงเรียนอนุบาล ถึงทางโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยนี่ครับ ได้ส่งนางสาวณัฐนิชา นางสาวณัฐนิชา สมานชาติ เป็นนักเรียนห้องพิเศษ SME ครับ ชั้น ม.6/1 เข้ารับการประเมิน ณ ห้องประชุมท่ามิหรำ โรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัย นักเรียนนี่ครับ ทุกโรงเรียนไม่ว่าเป็นมัธยม ระดับประถมศึกษา ทั่วราชอาณาจักร ก็จะประเมินนักเรียน นักเรียนที่ว่านักเรียนเรียนดี มีความประพฤติดีนะครับ อะไรครับ ช่วยเหลือสังคม มีจิตสาธารณะ ก็พิจารณากันหลายๆ ด้านนะครับ พ่อแม่พี่น้องก็ทราบอยู่แล้ว ไม่ใช่เคยได้ไม่ได้รับนะครับ เคยได้รับ รับรางวัลพระราชทานจากพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หรือพระบรมวงศานุวงศ์ อันนี้ครับเป็นเกียรติประวัติ เกียรติประวัติกับตัวเรา เกียรติประวัติกับคุณพ่อคุณแม่ เกียรติประวัติกับสถานศึกษา เกียรติประวัติกับจังหวัดพัทลุง